ครับวันนี้ก็มี Revo เข้าใหม่สีเทาดำนะครับนะเกียร์ manual ตัวนี้เลยนะครับนะเป็นตัว 2.4 หน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยครับเป็นตัว NT Z Edition ตัว Smart Cab นะครับนะปี 2022 นะครับเลขไมล์ 20,000 เท่านั้นครับกับราคา 419,000 ครับผ่อนแค่ 7,500 ตลอดอายุสัญญานะครับ ไม่มีเพิ่มไม่มีลดแน่นอนส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศอยากได้คันนี้ติดต่อมาส่วนรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมเลยครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีส่วนของ Toyota Revo นะครับเป็นตัวหน้าหมูป่าหน้าใหม่เข้าใหม่ครับนะสีเทาดำสีขายดีด้วยนะสำหรับคันนี้ก็เป็นเกียร์ manual นะครับนะ 2.4 NT Z Edition ตัว Smart Cab ครับปี 2022 เลขไมล์ 20,000 นะครับเลขไมล์ 20,000 ใครไวกว่าได้ก่อนนะครับราคา 419,000 ครับผ่อนแค่ 7,500 ตลอดอายุสัญญานะครับอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมาด่วนๆเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาชมความเดิมของเขาก่อนเลยนะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยเป็นตัวหน้าหมูป่านะครับที่มีเขี้ยวด้านบนเนาะพร้อมกับโครเมียมสีสวยกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็นโนแบล็คครับพร้อมกับป้ายทะเบียน 9473 นะครับทะเบียน 9473 แคปแล้วส่งหาผมทันทีหรือโทรบอกป้ายทะเบียนผมทันทีรีบจองคันเข้ามานะครับนานๆจะมีเข้าทันทีครับสำหรับสีเทาดำนะครับดูแลรักษาง่าย นะครับแล้วก็เป็นสีพื้นฐานสีที่กำลังยอดฮิตตอนนี้เลยนะของตัวเตี้ยนะครับก็ถือว่าสวยสภาพของโคมไฟครับรอยหินกระเด็นแทบไม่มีเก็บระหว่างกันชนครับไม่มี นี่คือรถเกรด A ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับนะแล้วก็สามเหลี่ยมฝากระโปรงก็ถือว่าคมถือว่าแจ่ม อีกหนึ่งคัน นะครับแก็บนับระหว่างตัวรถกับตัวกันชนนะครับสวย2ฝั่งเลย นะครับรอคัดให้แล้วเรียบร้อยครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายก็ไม่นำเข้ามานะครับเพราะว่าอะไรครับถ้าพบว่าคันนี้มีการเปลี่ยนเครื่องมาคัสซีมีการตัดต่อมามีการพลิกคว่ำมามีการจมน้ำมาผมรับซื้อคืน 100% วารันตีที่อื่นอาจจะให้แค่7วันครับแต่ผมให้ไปเลย30วัน นะครับเอาไปลองเอาไปใช้งานยาวๆนะครับผ่อนแค่ 7,500 เครดิตดีฟรีดาวได้อัพยอดได้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานให้แล้วเรียบร้อยครับพร้อมกับยางปี 21 นะครับเป็นยางดันลอป นะครับนะแต่ผมดูจากสภาพยางแล้วก็เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะดอกยางเหลือๆเลย นะครับแม็กสวยๆนะครับนะแจ่มๆผมแนะนำคันนี้ นะครับก็ถือว่าโอเคนะและที่สำคัญภายในซุ้มล้อนะครับ นี่เลยนะการ mark จากโรงงานนะครับจุดเม็ดอาร์คนะตัวโช้คการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าแจ่มผมขออนุญาตดึงออกให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่เลย นะครับสวยมาก นะครับและที่สำคัญมือจับนะครับมีกันรอยให้แล้วเรียบร้อย นะครับมีตัวกันรอยให้เรียบร้อยนะแล้วก็กระจกนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับกันสาดมีให้พร้อมครบจบเลยนะครับด้านสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มอีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างนะครับนะทางขวาไอ้ทางซ้ายนะครับรอยลักยิ้มไม่มี นะครับนะคันนี้เข้ามาใหม่แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะเขียนคำว่าโตโยต้าครับฝั่งหนึ่งก็เขียนคำว่าไฮลักซ์นะครับด้านล่างวีโก้รีโวนะครับนะไปวีโก้ซะแล้วนะครับโอเค มาในส่วนของ liner บอกเลยว่าสมกับไมล์ 20,000 ครับเพราะว่าตัว แกะจากแม่พิมพ์ของ liner นะครับยังอยู่ครบปกตินะวิธีดูรถมือ2นะครับต้องดู โดยรวมด้วยนะครับนะแล้วก็สันเหลี่ยมครับทางสะโพกซ้ายสะโพกขวานะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้หัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้ว นะครับนะก็ถือว่าโอเคอีก1คันนะครับคันนี้ผมให้จาก100คะแนนนะครับผมให้คันนี้เป็นเลย97คะแนน อีก3คะแนนให้ป้ายแดงไป นะครับนะอันนี้ก็เป็นรถมือ2แล้วเรียบร้อยนะก็อยู่ในสภาพดีสภาพที่สวยสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคเลยนะครับและที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวแคปนะตัวยางของเขาครับ ไม่มีการเสื่อมสภาพนะครับ แบบนี้เลย นะยังไงก็คุ้มยังไงก็จบครับแล้วก็ตัวมอกนะครับอยู่ครบปกติการเติมลมนะครับมีบอกให้นะบรรทุกหนักบรรทุกแบบไม่บรรทุกเลยอย่างเงี้ยเขาก็มีบอกมาให้นะก็สามารถเลือกเป็นบาร์ได้นะหรือ KPI ก็ได้นะครับนะก็มีให้เลือกเหมือนกันและที่สำคัญครับหูช้างอยู่ในสภาพดีแบบนี้ตัวยางไม่มีการสึกหรอของตัวยางนะครับดูให้ครบดูให้จบนะครับ แล้วก็ในส่วนของคาน B นะครับนะตัวบานพับนะครับนะที่ยึดกับตัวคาน B อยู่นะหัวน็อตบอกเลยว่ากริบมาก นะครับหัวน็อตกริบมากและด้านในครับโอ้โหนะสวยๆเบาะหนังครับสีดำนะมีให้แล้วเรียบร้อยครับนะสีสวยใสๆแบบนี้คันนี้พร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญเบาะคู่หน้าก็ไม่ได้ขาดไม่ได้ยุบตัวนะเป็นเบาะผ้าระบายความร้อนได้เร็วแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับก็อยู่ในสภาพดีกระจกหน้าต่างไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับครับเซ็นทรัลล็อกไม่ให้กระจกปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็สวยๆนะรอยแหวนขูดไม่มีแน่นอนนะครับหน้าจอขนาด8นิ้วใหญ่มากนะครับ ใหญ่ใหญ่กว่า Fortuner อีกนะ Fortuner แค่7นิ้วนะครับตัวนี้ได้8นิ้วแล้วเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญนะขออนุญาตเข้าด้านในนะครับ ขออนุญาตปิดประตู มา อึ๊บนะ โอเค ตึ๊บนะขออนุญาตเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับแล้วก็ นะ สวยๆตัวนี้เลยนะครับนะเครื่องยนต์ดีนะครับนะแล้วก็ ตัวนี้เลขไมล์แค่ 27,000 นะครับนะใครอยากได้ไว้ใช้งานก็แค่ติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับ ไมล์นะครับนะ แค่ 27,944 กิโลเมตรนะครับนะและที่สำคัญนะครับหน้าจอ ขนาด 8 นิ้วนะครับนะสามารถทำอะไรได้มั่ง สามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้ Bluetooth ได้นะ USB ได้ครบจบเลย และที่สำคัญนะครับ แดชบอร์ดก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับนะอีกหนึ่งคันเลย นะคันนี้ยังไงก็ครบก็จบนะครับ แล้วก็ถุงโอ้โหนะยังไม่ได้แกะนะครับนะสำหรับหลังคาระบบขออนุญาตเปิดไฟแล้วกันนะจะได้สว่างนะโอเคสว่างแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมนะครับนะขออนุญาตเปิดประตูแล้วกัน เปิดหน้าต่างดีกว่า โอเคนะครับนะฟิล์มมืดมากนะ โอเคตัวเกียร์สวยงามนะครับนะแล้วก็คอนโซลตรงกลางก็ถือว่าโอเคครับแล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วมีมาให้เรียบร้อยนะครับที่พักแขนก็ถือว่าโอเค นะครับคันนี้คู่มือมีครบนะครับคู่มือมีครบน้อยคันนะครับที่จะมีคู่มือครบขนาดนี้นะครับนะชอบหลังคาโดยรวมครับก็ถือว่าแจ่มเลยนะหนึ่งคันดีๆครับนะคันนี้ต้องรีบๆกันหน่อยนะครับสภาพเกรด A หาได้ที่ไหนครับนะนอกจากที่เพชรยนต์นะครับก็ต้องรีบติดต่อมาด่วนๆเลย นะครับโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับบอกเลยว่าใหม่กลิกแน่นอนนะครับนะนี่ครับเครื่องยนต์ โอ้โหรอยน้ำมันเยอะไม่มีนะและผมก็เปิดเสียงเครื่องยนต์ไว้อยู่นะจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับนะ4สูบ16วาล์วครับ150แรงม้าเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับตัว4ประตูยกสูงเลยนะครับรอยน้ำมันเยอะไม่มีแน่นอนคานด้านหน้านะครับนี่เลยนะร่องการใช้งานเห็นได้ชัดนะครับห้ามใหม่มาเด็ดขาด นะครับนะห้ามใหม่มาเด็ดขาดนะ nameplate อยู่ครบปกติ นะครับได้แยกโซล่ามีมาให้นะครับและที่สำคัญครับนี่เลย หัวน็อตสวยมาก นะครับนะสันเหลี่ยมฝากระโปรงครับ ร่องการใช้งานเห็นได้ชัดการตีโป่งอยู่ครบครับเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะสติกเกอร์ครับนี่ R134A นะครับนะในส่วนของน้ำยาของเขานะก็มีบ่งบอกให้เรียบร้อยนะครับนะและที่สำคัญนะ ก็สวยๆทั้งสองฝั่งแล้วก็ตีตาโตโยต้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับนะของแท้แน่นอนนะถือโดยรวมนะผมบอกเลยว่าคันนี้ ให้ 97 คะแนน นะ97 คะแนนครับอีก 3 คะแนนให้ป้ายแดงไปนะอีก 3 โอเคนะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มขอย้ำรุ่นอีกทีนะครับนะ Toyota REVO 2.4 NT Smart Cab ตัว Z Edition นะครับเกียร์แมนนวลนะเลขไมล์แค่ 20,000 เท่านั้นกับรถปี 2022 ครับราคา 419,000 ยังไงก็คุ้มครับ รีบติดต่อมาด่วนๆเลยนะสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ